สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจซอกลึกของจิตใจ ทำความเข้าใจพฤติกรรมที่ซับซ้อนของตัวเราและคนรอบข้าง คุณเคยเป็นไหมครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ คุณอยู่ในงานเลี้ยงวันเกิด ไม่สิ เป็นงานวันเกิดของคุณเอง ทุกคนกำลังล้อมวง ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้คุณ แสงเทียนบนเค้กส่องสว่าง และสายตาทุกคู่ จับจ้องมาที่คุณแค่คนเดียว แทนที่จะรู้สึกปลื้มปิติ คุณกลับรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้า หัวใจเต้นรัว อยากจะมุดดินหนี คุณยิ้มแห้งๆ พยายามทำตัวให้เล็กที่สุด รอ รอให้วินาทีนี้มันผ่านไปเร็วๆ หรือในที่ประชุม คุณมีไอเดียที่ดีมากๆ ไอเดียที่จะแก้ปัญหาได้ คุณรวบรวมความกล้า ผมขอเสนอว่า ทันใดนั้น ทั้งห้องเงียบกริบ ทุกสายตาหันมาที่คุณ หัวหน้าพยักหน้าว่ามาเลยครับ และแล้วสมองคุณก็ขาวโพลน ไอเดียที่เคยคมกริบเมื่อกี้ มันหายไปไหนหมดไม่รู้ คุณเริ่มพูดตะกุกตะกัก รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังพูดอะไรโง่ๆออกไป คุณรีบพูดให้จบประโยคเร็วที่สุด แล้วนั่งลง รู้สึกโล่งอกที่หลุดพ้นจากสายตาเหล่านั้น แต่ก็รู้สึกแย่กับตัวเองที่ทำได้ไม่ดีพอ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงกลัวการเป็นจุดสนใจ ในโลกที่บอกให้เราโดดเด่น แสดงความเป็นตัวเอง กล้าแสดงออก แต่ทำไมลึกๆแล้ว การถูกจับจ้อง มันถึงได้น่าอึดอัด และน่ากลัวสำหรับใครหลายคนมากเสียจน เรายอมทิ้งโอกาสดีๆ ยอมเงียบ ยอมเป็นอากาศธาตุดีกว่าต้องทนรับแรงกดดันจากสายตาเหล่านั้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ เรื่องของความกลัวที่จะส่องสว่าง ถ้าเรามานั่งคิดกันด้วยเหตุผลนะครับ การเป็นจุดสนใจ มันก็มีข้อดีของมันนะ การเป็นจุดสนใจหมายถึงการได้รับการยอมรับ การเป็นที่รัก การที่ไอเดียของเรามีคนรับฟัง การที่ความพยายามของเรามีคนมองเห็น ลึกๆแล้ว เราทุกคนโหยหาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หรือครับ เราทุกคนอยากเป็นคนสำคัญ อยากรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย แต่นี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจ ในขณะที่เหตุผลของเราบอกว่า การนำเสนอครั้งนี้สำคัญต่ออาชีพนะ การได้พูดในงานนี้คือโอกาสที่ดี การได้รับคำชมคือเรื่องน่ายินดี แต่อารมณ์ของเรากลับกรีดร้อง อย่ามองฉัน หนีไป ฉันไม่ดีพอ มันคือสงครามในใจครับ สงครามระหว่างความปรารถนาที่จะเติบโต กับความต้องการที่จะปลอดภัย บางคนมีความสามารถล้นเหลือ เก่งมากๆ แต่กลับเลือกที่จะทำงานอยู่เบื้องหลัง ปล่อยให้คนอื่นรับความดีความชอบไป เพียงเพราะไม่อยากขึ้นไปยืนอยู่หน้าเวที บางคนในวงสนทนาเล็กๆ กับเพื่อนสนิท เป็นคนตลก ฉลาด มีเสน่ห์ แต่ทันทีที่วงสนทนาขยายใหญ่ขึ้น หรือมีคนแปลกหน้าเข้ามา พวกเขาจะกลายเป็นอีกคน เงียบขรึม นั่งยิ้มเจือนๆ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ ที่เราจะผลักไสสิ่งที่เราอาจจะต้องการลึกๆ เพียงเพราะเราทนสายตาของคนอื่นไม่ไหว ความย้อนแย้งนี้มันเจ็บปวดนะครับ เพราะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังทรยศตัวเอง เราโกรธตัวเองที่ไม่กล้า แต่เราก็กลัวเกินกว่าจะก้าวออกไป เราติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างความฝันกับความกลัว ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความรู้สึกนี้กันครับ โดยใช้แว่นตาของจิตวิทยา ต้องบอกก่อนว่า อาการนี้มันไม่ใช่แค่ความเขินอายธรรมดาธรรมดา แต่มันมีกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ อย่างแรกเลยที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ผมอยากขยายความให้ชัดๆ มันคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า ปรากฏการณ์แสงสปอตไลท์หรือ Spotlight Effect ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ มันคือความรู้สึกที่ว่า มีแสงสปอตไลท์ดวงใหญ่ ส่องจ้ามาที่เราตลอดเวลา คนที่กลัวการเป็นจุดสนใจ มักจะประเมินสูงเกินจริงครับ เราประเมินว่าคนอื่นสังเกตเรามากแค่ไหน เราประเมินว่าคนอื่นตัดสินเรามากแค่ไหน ลองนึกถึงวันที่คุณเสื้อลัดซอสเป็นจุดเล็กๆ หรือวันที่คุณพูดผิดไปหนึ่งคำในที่ประชุม คุณจะรู้สึกว่า ทุกคนต้องเห็นแน่ๆ ทุกคนต้องคิดว่าเราซุ่มซ่าม ทุกคนต้องหัวเราะเยาะเราในใจ คุณจะหมกมุ่นกับความผิดพลาดเล็กๆ นั้นไปทั้งวัน แต่ในความเป็นจริงรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ หรืองานวิจัยก็ชี้ชัดครับ ว่าต่อให้พวกเขาสังเกตเห็น พวกเขาก็ลืมมันไปในเวลาไม่กี่วินาที เพราะอะไรล่ะครับ เพราะพวกเขาก็กำลังวุ่นวายอยู่กับสปอตไลท์ที่ส่องตัวเขาเองอยู่เหมือนกัน เราทุกคนต่างก็เป็นตัวเอกในละครชีวิตของตัวเองครับ เราเลยเผลอคิดไปว่า เราเป็นตัวเอกในชีวิตของคนอื่นด้วย
ความจริงคือ เราแค่เป็นตัวประกอบในชีวิตของคนส่วนใหญ่ครับ การตระหนักรู้เรื่องนี้ มันทั้งน่าเศร้า และก็น่าโล่งใจในเวลาเดียวกันนะครับ โล่งใจที่รู้ว่า ไม่มีใครจ้องเราเข้มงวดกับเราเท่ากับตัวเราเองอีกแล้ว 2. กลไกที่2ที่มันหนักหนากว่านั้น และเป็นรากเหง้าของปัญหาจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การกลัวการถูกมอง แต่มันคือการกลัวการประเมินในแง่ลบ Fear of negative evaluation นี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า ความวิตกกังวลทางสังคมเลยครับ พูดง่ายๆคือ เราไม่ได้กลัวสายตา เรากลัวความคิดที่อยู่เบื้องหลังสายตานั้น เรากลัวว่าเมื่อแสงส่องมา สิ่งที่พวกเขาจะเห็นคือความไม่สมบูรณ์แบบของเรา เรากลัวดูโง่ กลัวดูน่าเบื่อ กลัวดูอ่อนแอ กลัวดูแปลกแยก ความกลัวนี้มันเชื่อมโยงลึกซึ้งไปถึงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราครับ นั่นคือการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ในสมัยดึกดำบรรพ์การถูกขับออกจากเผ่าหมายถึงความตาย ดังนั้นสมองของเราจึงถูกวิวัฒนาการมาให้ อ่อนไหวต่อการถูกตัดสินจากคนอื่น ระแวงสายตาของคนในเผ่า ทุกครั้งที่คุณยืนอยู่หน้าห้อง แล้วรู้สึกใจสั่นเหงื่อแตก นั่นคือสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของคุณกำลังเตือนว่า ระวัง ถ้าเราทำอะไรพลาด เราอาจจะถูกขับออกจากฝูง มันคือกลไกการเอาตัวรอด ที่มันอ่อนไหวเกินไปในโลกยุคปัจจุบัน และกลไกสุดท้ายที่ผมว่ามันจี้ใจดำมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราเป็นจุดสนใจในแง่ดี เช่น เวลาที่ได้รับคำชม ได้รับรางวัล หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่แทนที่จะดีใจ เรากลับกลัว นั่นเพราะสิ่งที่เรากำลังเผชิญคือ กลุ่มอาการตัวปลอม หรือ Imposter Syndrome คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาคนชมว่าเก่งจัง แล้วในใจคุณตอบว่า ฟลุก หรือโชคช่วย คุณรู้สึกว่าความสำเร็จที่คุณได้มา มันไม่ใช่เพราะความสามารถที่แท้จริงของคุณ แต่เพราะโชค จังหวะ หรือการที่คุณหลอกให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าคุณเก่ง ทีนี้พอนึกภาพออกหรือยังครับว่าทำไมการเป็นจุดสนใจถึงน่ากลัว เพราะเมื่อสปอตไลท์ส่องมา มันคือการตรวจสอบ คุณกลัวว่าถ้าคนจ้องคุณนานพอ ชมคุณมากพอ พวกเขาจะจับได้ พวกเขาจะรู้ความจริงว่า อ้าว จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า พวกเขาจะรู้ว่า คุณคือตัวปลอมที่แอบสวมรอยเข้ามา ความกลัวการเป็นจุดสนใจ จึงกลายเป็นความกลัวการถูกเปิดโปง ทั้งหมดนี้ไม่ว่าสปอตไลท์การกลัวการประเมิน หรือกลุ่มอาการตัวปลอม มันมักจะมีรากเหง้ามาจากประสบการณ์ในอดีตครับ อาจจะเป็นวัยเด็กที่ทุกครั้งที่คุณแสดงความสามารถ คุณกลับถูกวิจารณ์แทนที่จะชื่นชม แค่นี้เองเหรอ ทำไมไม่ทำให้ดีกว่านี้ หรือคุณอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่สอนว่า การถ่อมตนคือสิ่งสูงสุด การโดดเด่นคือความยิ่งเยโส สมองของคุณจึงเรียนรู้ และสร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่า การเป็นจุดสนใจ เท่ากับไม่ปลอดภัย การเป็นจุดสนใจ เท่ากับความเจ็บปวด การเป็นจุดสนใจเท่ากับการถูกปฏิเสธ มันจึงไม่แปลกเลยครับ ที่ร่างกายของคุณจะต่อต้านทุกครั้งที่ใครพยายาม ดันคุณออกไปยืนกลางแสงไฟ
พอเราถอดรหัสมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหายใจเข้าลึกๆ ผมอยากให้คุณวางไม้บรรทัดที่ใช้วัดความกล้า หรือไม่กล้าของคุณลงก่อน เพราะสิ่งที่คุณกำลังเป็น ความรู้สึกร้อนที่หน้า หัวใจที่เต้นรัว ความอยากวิ่งหนี มันไม่ใช่ความอ่อนแอ มันไม่ใช่ความผิดปกติ และคุณก็ไม่ได้โง่ที่รู้สึกแบบนั้น สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ มันคือกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจ ที่ซับซ้อนและทรงพลัง มันคือเสียงของยักษ์ในใจของคุณ ที่มันกำลังพยายามปกป้องคุณ มันกำลังปกป้องคุณ จากการถูกตัดสินที่คุณกลัว มันกำลังปกป้องคุณ จากความล้มเหลวที่คุณไม่อยากเจอ มันกำลังปกป้องคุณ จากความเจ็บปวดที่คุณอาจจะเคยได้รับ ตอนที่คุณกล้าเป็นตัวเองในอดีต เพียงแต่ว่า ยักษ์ตนนี้ มันอาจจะหวังดี แต่ปกป้องมากเกินไป มันปกป้องคุณ จนคุณไม่กล้าไปคว้าโอกาส มันปกป้องคุณ จนคุณไม่กล้าเปล่งเสียงของตัวเอง มันปกป้องคุณ จนคุณต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไว้ในมุมมืดที่ปลอดภัย แต่ก็โดดเดี่ยว ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้เผชิญความรู้สึกนี้คนเดียวครับ มีคนอีกนับล้านบนโลกใบนี้ ที่กำลังต่อสู้กับสปอตไลท์ในใจของตัวเอง มีคนเก่งๆ ศิลปิน นักคิด นักบริหาร ที่ภายนอกดูมั่นใจ แต่ทุกครั้งที่ต้องขึ้นเวที พวกเขาก็กำลังตัวสั่นอยู่ข้างใน เหมือนกับคุณ การที่คุณกลัวการเป็นจุดสนใจ มันไม่ได้หมายความว่าคุณด้อยค่า บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณว่า คุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ตระหนักรู้ในตัวเองสูง มากจนเกินไป เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น และเป็นคนที่ถ่อมตน ดังนั้น แทนที่จะโกรธตัวเองที่กลัว ลองเปลี่ยนมาขอบคุณความกลัวนั้นดูไหมครับ ขอบคุณที่มันพยายามปกป้องเรามาตลอด และเมื่อเราเข้าใจที่มาของมันแล้ว เราอาจจะเริ่มบอกกับมันเบาๆได้ว่า ขอบคุณนะ ที่เป็นห่วง แต่ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว ฉันขอลองก้าวออกไปนะ
ในวันนี้เราได้ถอดรหัสกันไปแล้วนะครับว่าทำไมบางคนถึงกลัวการเป็นจุดสนใจ เราพบว่ามันไม่ใช่แค่ความเขินอาย แต่มันคือการที่เราเผลอคิดว่ามีสปอตไลท์ส่องเราตลอดเวลา มันคือความกลัวที่ฝังลึกว่าเราจะถูกประเมินในแง่ลบ และมันคือความรู้สึกว่าเราเป็นตัวปลอมที่ไม่ดีพอและกำลังจะถูกจับได้ ทั้งหมดนี้คือกลไกการป้องกันตัวเองที่สมองสร้างขึ้น เพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัย บทสรุปที่ผมอยากให้คุณได้กลับไปในวันนี้ ไม่ใช่5วิธีเอาชนะความกลัวเวที ไม่ใช่เทคนิคการพูดในที่สาธารณะ เพราะผมเชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่เวทีหรือสายตาคนอื่น แต่มันอยู่ที่สปอตไลท์ดวงที่สว่างที่สุด และนักวิจารณ์คนที่เสียงดังที่สุด ซึ่งทั้งสองอย่างนั้นมันอยู่ในหัวของเราเองครับ เราไม่ได้กลัวสายตาคนอื่น เท่ากับที่เรากลัวเสียงวิจารณ์ในหัวเราเองที่ดังขึ้นมา ทันทีที่เราคิดว่าคนอื่นกำลังมองเรา ดังนั้น ปัญญาหรือข้อคิดที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การพยายามดับความกลัว เพราะยิ่งคุณสู้กับมัน มันยิ่งแข็งแกร่ง แต่ก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุด คือการตระหนักรู้หรือ awareness คือการยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้น ครั้งต่อไปที่คุณต้องพูดในที่ประชุม หรือถูกจับจ้อง เมื่อหัวใจเริ่มเต้น เมื่อหน้าเริ่มร้อน แทนที่จะด่าตัวเองว่า อย่ากลัวสิ ลองแค่สังเกต อ๋อ ความรู้สึกนี้มันมาอีกแล้ว นี่คือปรากฏการณ์สปอตไลท์สินะ นี่คือยักษ์ในใจที่กำลังพยายามปกป้องเรา แค่คุณรู้ทันมัน แค่คุณเรียกชื่อมันถูก คุณก็ได้สร้างช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความกลัวกับการกระทำของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไม่กลัวเพื่อที่จะพูด คุณแค่กลัว แต่ก็ยังเลือกที่จะพูด คุณอาจจะพูดทั้งที่เสียงยังสั่น คุณอาจจะนำเสนอทั้งที่มือยังเย็น นั่นไม่เรียกความล้มเหลวครับ นั่นเรียกความกล้าหาญที่แท้จริง การตระหนักรู้ว่าสปอตไลท์ที่น่ากลัวที่สุด คือสปอตไลท์ที่เราส่องใส่ตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณกล้าหรี่แสงไฟดวงนั้นลง เมื่อไหร่ที่คุณกล้าใจดีกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เมื่อนั้นแสงจากภายนอกก็อาจจะไม่ได้น่ากลัว อย่างที่คุณคิดอีกต่อไปก็ได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม เสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ